อบอบ
เอาไปดึงตรงไหนแล้ว
อืม เมื่อกี้ใครโดนตียกมือขึ้น เมื่อกี้ใครโดนตียกมือขึ้นค่ะ ไหนยกมือขึ้นหรือยัง เออเออเมื่อกี้ใครโดนตี อะใครบอกไม่ฟังยายยายตีเลยเมื่อกี้นี่ใคร ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ เมื่อกี้ใครโดนตีคะยกขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อยค่ะ มาสวัสดีคุณยายก่อนเมื่อคืนไม่ได้ไปเมื่อคืนไม่ได้สวัสดีสวัสดีนะคะเมื่อคืนนี้แบบว่า นอนตั้งแต่สามทุ่มไปปลุกไปปลุกได้ตอนนั้นตอนแม่ออก ปลุกนี้กับบลูกเปลี่ยนทั้งเพื่อน <laughs> เปลี่ยนขึ้น มาแล้วสวัสดีคุณสวัสดีคุณยายก่อนลูกสวัสดีสวยๆจ้า ดีแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้ ระวังระวังลูกระวังมือระวังมือนะ เพิ่งอาบน้ำให้เสร็จค่ะ อึเรียบร้อย อันคนเดียวสองเทียเพราะว่าบ่บ่บ่แล้ว ได้ไปล้างก้นก่อน ดูแลดูแลดูแล ดูแลดูแล โอ้ยผมบอกเลย น้องเพชรเพราะว่ามัดผมนั่นนั่นเพราะว่าเพิ่นกินผมเพิ่นมักเอาผมมากินนั่นสิก็เลยต้องมัดแบบนั้น แหลกมัดที่กัน ระวังคอหักด้วยลูกระวังคอหักนะน้องเจ็บคอนะเห็นไหม หาย น้องเจ็บเลย เจ็บเลยนะ ไปแล้วเหรอไปแล้วไปแล้วไปเข้าข้างในแล้ว เข้าข้างในแล้ว ตรงนี้เหลี่ยมปะคะ ระวังนะ ระวังนะคะ เอาอันนี้ไม่ได้ นี่ต้องตั้งอย่างนี้ใช่ไหม เออนี่ได้อยู่ ระวังตกนะคะ ระวังตกนะคะ ผ้าที่ซักแล้วอยู่ในตะกร้า คนคอยไปใส่แล้ว โอ้ขึ้นสูงแถระวังให้ดีตกลงมานั่น ระวังเด้อ ระวังตกเด้อโอ้ย โอ้ยเจ้าเบิ่งเอา หนึ่งอย่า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 โดดใส่กันนะมันเจ็บนะอ่าโดดเอออย่างนั้นได้ จะไปซื้อนมจะไปซื้อแพมเพิร์ส